เสรีสูตรพูดถึง เสรีซึ่งเป็นเทพพระ บุตรโดยสังเขป กราบทูลพระ ศาสดาณวัดเชตวัน ได้รำพันคาถาว่า มนุษย์และเทวา ทั้งสองพวก ต่างพอใจ ข้าวด้วยกันทั้งนั้น การคิดของผู้ที่ไม่ ชอบข้าวคือยักษ์ใหญ่ พระผู้มีพระภาคทรง ตรัสว่าชนเหล่าใดจิตเลื่อมใสในพระองค์ ให้ข้าวด้วยประสงค์และศรัทธา ข้าวนั้นดี ย่อมค้ำชูชนเหล่า นั้นทั้งเผ่าให้ในโลกนี้ และโลกหน้าพึงมีเพราะเหตุนั้นคนพึงกำจัดความตระหนี่มน ครอบงำมนทินแล้วทำทานเถิดบุญจะนำที่พึ่งมาแก่หมู่ชน ขอ ถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ พระไตรปิฎกลอยฟ้า ของวัดพระธาตุดอยสุเทพอันมีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7เป็นประธาน ออกอากาศทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ และจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ อันมีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวัน เวลา 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา หรือ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน เอาตอนนี้ก็ขอต้อนรับคุณโยมเพทายสุวรรณสิงหราช กราบสาธุ <laughs> สาธุสาธุโมทนา วันนี้คุณโยมเพทายเป็นท่านแรกเลย เข้ามาในรายการ อีกสถานีหนึ่ง คือสถานีวิทยุสสววัดฝายหิน ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งมีท่านพระครูสมุขวิสุวัฒน์วรกิจโจเป็น ผู้อำนวยการ และหัวหน้าสถานี ออกอากาศเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็ เป็น รายการที่ ยืนยง คงกระพันมาเป็นเวลา 21 ปี ย่างเข้าปีที่ 22 คือออกอากาศตั้งแต่สมัย ผู้พูดอยู่วัดฝายหิน เอาตามมาด้วย โอ้ท่านอาจารย์ สุทธิสงึมรำ สาธุสาธุครับยกหัวใจขึ้นมานะ <laughs> มีการ์ตูนยกมือขึ้นมาไหว้แล้วก็ยกหัวใจขึ้นมา นี่แสดงว่า ให้ กำลังใจ <laughs> ให้กำลังใจ ก็อยู่จากจังหวัดบุรีรัมย์ ฟังนามสกุลก็รู้ละ สงึมรำ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ อ้าว มาต่อที่เนี่ย กำลังพูดถึง เวลา ออกอากาศในสถานีวิทยุ วัดฝายหิน ระบบ FM 104.5 ก็ออกเวลาเช้า 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์ อย่างวันนี้เป็นวันจันทร์ ก็ แต่ว่าบันทึกเสียงล่วงหน้ามานะ <laughs> วันนี้ ที่ขณะบันทึกเสียงนี่มันยังไม่ใช่วันจันทร์ <laughs> เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ ก็ จาก เมืองหลวงของประเทศเอสโตเนียขณะนี้พักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง <coughs> นะ บรรยากาศข้างนอกดู จากพยากรณ์ ในเครื่องโทรศัพท์แล้วก็พบว่า -1 องศาเซลเซียสนะ ตอนนี้ -1 องศา แต่แม้ว่าในห้องนี้จะมีฮีตเตอร์นะก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ แต่อย่าออกไปข้างนอก <laughs> ออกไปข้างนอกก็หนาวสั่นเลยล่ะ แล้ว หิมะก็ตกอยู่ตลอด ในเมืองเนี่ยก็ต้องมี รถ ไถหิมะนะ <laughs> ตื่นเช้ามาต้องมีรถไถหิมะไม่งั้นก็ วิ่งรถวิ่งไม่ได้คนเดินก็เดินไม่ได้ เมื่อวานนี้ก็ไป ออกไปเดิน ในเมือง ก็ต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นจะหกล้ม ไปเดินอยู่บนน้ำแข็ง บนหิมะที่ตกลงไป บนถนนบนฟุตบาทเป็นกองเป็นกอง กลายเป็นน้ำแข็งเป็นกองเป็นกอง แต่ภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ หลังฉากของผู้พูดนี่เป็น บนเกาะไอคือหน้านะที่หน้าวัด บริเวณรอบๆวัดตามถนนหนทาง วัดโพธิ ศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธาตุดอยสุเทพไอคือหน้า เอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ของพระไตรปิฎก นะ วันนี้ก็ ยังอยู่ในวรรคเดิม แต่สูตรใหม่ ในวรรคเดิมนี่ก็คือวรรค ที่ว่าด้วย เสรีสูตร ว่าด้วยเสรี เทพบุตร มาเป็นสูตรที่สาม ในนานาติทิยวรรค วรรคที่ว่าด้วยเทพบุตรผู้เป็นสาวกของเดียรถีต่างๆ สาวกของเดียรถีต่างๆนี่ก็ ขึ้นมาเป็นเทวบุตรได้ ขึ้นมาเป็นเทพบุตรได้ ตอนนี้ก็เป็น แต่ว่าเป็น เทพบุตรที่ ได้ บรรลุ ขั้นโสดาบันขึ้นไปนะ โสดาบัน สกทาคามีอนาคามี จึง หันเข้ามา รับฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติ ตามจนได้บรรลุ เมื่อ ตาย ก็ได้มาเกิด บนสวรรค์ เป็นเทพบุตร สูตรที่สามนี้ชื่อว่าเสรีเทพบุตร เสรีสูตรมาในเสรีสูตร ก็ว่าด้วยเทพบุตรชื่อเสรี เสรีนี่เราก็ทราบกันดีว่า แปลว่า อิสระ มีอิสระ แสดงว่า เทพบุตรนี้ สมัยเป็นคนอยู่เนี่ย มีความเป็นอิสระ หรือให้อิสระแก่คนอื่น หรือเป็นคนที่ มีความอิสระในตัวเอง คือเป็นใหญ่ในตัวเองมีเสรีภาพนะก็คือศัพท์เสรีภาพ หรือเสรีประชาธิปไตยอะไรทำนองนั้น <laughs> พอ ตายแล้วก็จึงได้ขึ้นมาเป็นเทพบุตร และได้ชื่อว่าเสรีเทพบุตร นี่ก็ขึ้นมากล่าว ในสำนักของพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน ดังที่ได้ปะหน้าธรรมาสน์ไว้ว่า เสรีสูตรพูดถึง เสรีซึ่ง เป็นเทพ พระบุตรโดยสังเขป กราบทูลพระศาสดาณวัดเชตวันได้รำพันคาถาว่า มนุษย์ และเทวดา ทั้งสองพวกต่างพอใจ ข้าวด้วยกันทั้งนั้น การคิดของผู้ที่ไม่ ชอบข้าวคือยักษ์ใหญ่ พระผู้มีพระภาคทรง ตรัสว่าชนเหล่าใดจิตเลื่อมใสในพระองค์ ให้ข้าวด้วยประสงค์และศรัทธาข้าวนั้นดี ย่อมค้ำชูชนเผ่า ย่อมค้ำชูชนเหล่า นั้น ทั้งเผ่า ในโลกนี้ และโลกหน้าพึงมีเพราะเหตุนั้นคนพึงกำจัดความตรณีมนครอบงำมนทินแล้วทำ ทานเถิดบุญจะนำ ที่พึ่งมาแก่หมู่ชน อันนี้ก็ โดย เบื้องต้นโดยย่นย่อ ที่นำมาปะหน้าธรรมาสน์ไว้นี้ เพื่อเป็นสีสัน และก็เป็นเอกลักษณ์ ของรายการ รายการที่ผู้พูดจัดในทุกรายการไม่ว่าจะเป็นรายการ ธรรมทัศน์รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้า ธรรมะหลังธรรมวัดเย็น หรือ นาวาวังทองก็ตาม ก็จะมี สไตล์ของตัวเอง มีรูปแบบของตัวเอง ก็คือขึ้นต้น หรือปะหน้าธรรมะที่เรานิยมกัน <coughs> ว่า ปะหน้าธรรมะเนี่ยนะ ก็คือเป็นบทประพันธ์เป็นบทกลอนแปดหรือ กาบ เนี่ยอย่างที่ว่านี้เป็นกาบ ยานี กาบยานีหน้าห้าหลังหก ที่ผู้พูดชอบนำชอบทำชอบแต่งนี่ก็เพราะว่ามันง่าย <laughs> หน้าห้าคำหลังหกคำเนี่ยการสัมผัส และไม่บังคับเสียงสูงเสียงต่ำ นี่ชอบตรงนี้ <coughs> ถ้าเป็นกลอนนี่ก็จะบังคับ ปลายของบรรทัดที่สองเนี่ยต้องเป็นเสียงสูง แข็งอย่างนี้ สูงอย่างนี้ จะเสียงสามัญเสียงเอก เสียงโทพอได้ เสียงเอกเสียงโทพอได้แต่ก็ไม่นิยม กลอนแปด จะนิยมเสียงสูงตลอด พูดถึงบทประพันธ์ <laughs> นิดหน่อย <laughs> อ้าวก็มาเนื้อหา คือที่ เทพบุตรเสรีเทพบุตรกล่าวเนี่ยก็คือกล่าวว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวก ต่างก็ชอบข้าวกันทั้งนั้น ส่วนผู้ที่ไม่ชอบใจข้าวนี่ก็คือว่ายักษ์ โดยแท้ว่านะ <laughs> ยักษ์ไม่กินข้าว แต่ว่ากินของดิบกินเนื้อกินสัตว์กินคนกิน ไอ้ที่มันดิบๆไม่หุงไม่ต้ม แล้วก็ไม่กินข้าวนี่คือยักษ์ นี่คือยักษ์ <coughs> แล้วมากล่าว เสรีเทพบุตรนี่ก็มากล่าว กราบทูลพระศาสดาณวัดเชตวัน ได้รำพันคาถาว่ามนุษย์และเทวดา มนุษย์และเทวดา ทั้งสองพวกต่างพอใจ ข้าวด้วยกันทั้งนั้น ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาเนี่ยก็ชอบใจในเรื่องข้าว ข้าวน้ำอาหารต่างๆถึงแม้ว่าเทวดานี่จะไม่กินข้าวเหมือนคน แต่ว่าเป็นของทิพย์ เป็นของทิพย์ มีทั้ง10ประการ10อย่าง ที่ทางภาคเหนือเราเรียกกันว่า ข้าวติ๊บน้ำติ๊บนะ โอ้ ติดตามมาด้วยปณิธานช่วยงานฟ้าสาธุคุณโยมปณิธาน อันนี้ก็ <coughs> ทางด้าน อนุตตรธรรม อันนี้ทางด้านอนุตตรธรรมงานฟ้า งานฟ้าซึ่งมี ความเชื่อถือกันว่า พระแม่ มีแม่องค์ธรรม นะมีแม่องค์ธรรมอยู่ข้างบน มนุษย์ทั้งหลายนี่ที่ลงมาเกิดนี่ นะก็มาจาก แม่องค์ธรรมข้างบน ซึ่งกันเรียกกันว่าในพุทธศาสนาปัจจุบันก็เรียกกันว่านิพพาน อยู่บนนุ่น แล้วก็ ส่งคนมาเกิดเนี่ย มนุษย์ทั้งหลายที่มาเกิดนี่มาจากแม่องค์ธรรมข้างบนทั้งนั้น แล้วก็พยายามในการที่จะ กลับขึ้นไปสู่แม่องค์ธรรม เรียกว่าอนุตตรธรรม นี่ก็คุณโยมปณิธาน ช่วยงานฟ้านี่ก็ ช่วยงานอย่างนี้แหละ <laughs> สอน ช่วยงานสอนมนุษย์ จะเป็น มนุษย์ จริงๆแล้วจะเป็น ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง ยุคของพระศรีอริยเมตไตรก็ต้องปูทางก่อน ปูทางในการช่วยคนทั้งหลายเนี่ย เข้าสู่ ยุคของ พระศรีอาน หรือพระศรีอริยเมตไตร ไว้ในเบื้องต้น ดังนั้นจึงเป็นงานใหญ่ของฟ้าเป็นงานใหญ่ของ แม่องค์ธรรม หรือที่เรียกว่า อนุตตรธรรม อนุตตรธรรม ใน ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคปลายของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน ซึ่งจะเหลืออยู่อีกประมาณ 1,000-2,000 ปี 2,000 กว่าปี สุด ซอย สุดพระพุทธศาสนานี่ก็จะเป็น 5,000 ปี ตอนนี้ก็ มาปูทาง ที่จะ ให้เข้าสู่ยุคของพระศรีอริยเมตไตร หลังจากที่ พระพุทธศาสนาของพระโคดมหรือสักย มุนี เราเนี่ยปัจจุบันเนี่ย หมดไปแล้วเนี่ย นะ คนก็จะอายุสั้นลงสั้นลงสั้นลง นะ100 ปีก็จะลดลง1 ปี100 ปีลดลง1 ปี1 ปี1 ปีไปจนหมด อายุ นะ10 ขวบ ลงไปจนถึง10 ขวบ อันนี้เป็นอันนี้ที่มาในประวัติของพระศรีอริยเมตไตรนะ10 ขวบเนี่ย ตอนนั้นมิคสัญญีหนัก ส่วนคนที่ มีศีลมีธรรมมีบุญ ก็จะหลบหนี ซ่อนตนอยู่ในถ้ำในป่า ที่ไม่มีใครฆ่าใครฟันมิคสัญญีในเมืองนะ มิคสัญญีจะอยู่ในเมือง เขาฆ่าฟันกันตายหมด คือคำว่ามิคสัญญีเนี่ยหมายถึงว่าคนหนึ่งมันจะเห็นกันเป็นผักเป็นปลา ฆ่าฟันกันอย่างไม่มี ความปราณีปราศัย มีแต่ จะทำลายกันอย่างเดียว คนเกิดมาเนี่ย ในยุคที่อายุขัย10 ขวบเนี่ย พอ5 ขวบนี่ก็จะแต่งงานกันแล้ว แต่งงานมีลูกออกหลานกัน ถือ อาวุธ ไม่รู้ตอนนั้นจะอาวุธจะเป็นอะไร มีอามาเกดดอนอย่างปัจจุบันนี้หรือเปล่า จะใช้อาวุธอะไรใช้ดาบใช้มีดใช้อะไรฟันหรือ ใช้น้ำ ใช้ไฟใช้ลมอะไรก็สุดแท้แต่ละ ตอนนั้นเรียกว่ามิคสัญญีมาแล้ว เห็นคนมันก็เนื้อ มันก็สัตว์ ก็ฆ่ากันไม่หวาดไม่ไหว <laughs> 5 ขวบนี่ก็แต่งงานกันแล้ว ตัวไม่สูงหรอก เท่ากับต้นมะเขือนี่ว่ากันนะ บางทีก็ต่ำเล็กกว่าต้นมะเขือนี่ เห็นว่าเวลาจะเอามะเขือเนี่ยต้องเอาไม้ ไป อะไรอะ ดึงเอา มะเขือต้นได้ แล้วอายุก็แค่5 ขวบ ก็แต่งงานกันแล้วมีลูกมีหลานแล้วถึง10 ขวบก็ตายกันนะ อย่างเงี้ยนะ พอมิคสัญญีเขาฆ่ากันหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนที่มีศีลมีธรรมคนใจบุญสุนทานที่หลบหนีไปอยู่ในถ้ำในป่านี่ก็จะออกมาแล้ว ออกมาก็มาถือศีลถือธรรมรักษาศีลกันใหม่ ทำตัวบริสุทธิ์ อายุก็จะเพิ่มขึ้น ลูกของคนอายุ10 ขวบเนี่ย ต้องไปประมาณ100 ปีก่อนนะ100 ปีเนี่ย ลูกของคนอายุ10 ขวบนี่ก็จะมีอายุ20อายุ20แล้วก็ไปอีก100 ปี หรือกว่านั้น ลูกของคนอายุ20เนี่ยมันก็จะมาอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็น40อย่างเงี้ยนะขึ้นไปเท่าตัวเท่าตัว4จาก40ไปเป็น80โอ้อันนั้นอายุไข ก็เพิ่มขึ้นเป็น80อย่างเงี้ยไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จนถึงนู่นอสงไขย ล้านแสนโกฏ ทั้งหลายแล้วก็จนนับไม่ได้หรอก โอ้ คนทั้งหลายก็จะหลงละเริงรื่นเริงกันในเรื่องของกรรมนี่นะ กามคุณ นี่นะ กันอย่างสนุกสนาน จนลืมไปว่า มันจะหมดยุคแล้วเนี่ย ขณะนั้น ก็จะเสื่อม จะยุคเสื่อมจากอายุเป็น ล้านล้านแสนแสนเป็นนับไม่ได้เป็นอสงไขยเนี่ย ก็จะลงมา เป็น ล้านปีโกดปี